สำหรับใครที่ยังต้มไข่ยางมะตูมไม่เป็นดูคลิปนี้เลยครับทำได้ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด วิธีทำง่ายมากนำน้ำเปล่าใส่หม้อขึ้นตั้งไฟใช้ไฟแรงนะครับแล้วใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชาคนให้เกลือละลายพอน้ำเดือดให้เราใส่ไข่ลงไปแจ็คใช้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่พอใส่ลงไปแล้วจับเวลาได้เลยครับใช้เวลาหกนาทีตอนแรกให้เราคนแบบนี้ด้วยนะครับไข่แดงจะได้อยู่ตรงกลางและที่แจ็คใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาก็เพราะว่าจะทำให้ไข่เนี่ยปอกง่ายพอต้มครบหกนาทีให้เราตักไข่ออกได้เลยพอตักออกเสร็จแล้วเนี่ยให้นำไปพักในน้ำเย็นตักออกให้หมดนะครับอย่าลืมเหลือไว้แบบแจ็คพักไข่ในน้ำเย็นเพื่อไม่ให้ไข่เนี่ยสุกต่อนะครับหยุดการสุกไว้แค่นี้แล้วก็มาปอกไข่ดูครับเริ่มจากไข่ไก่ เปลือกปอกง่ายมากๆเลยครับสำหรับปริมาณของไข่เนี่ยต้มกี่ฟองก็ได้ สำคัญที่เวลาครับใช้เวลาเพียงแค่หกนาทีก็พออย่างในคลิปนี้ครับแจ็คใช้เวลาเพียงหกนาทีไข่แดงที่เราได้ก็จะเยิ้มๆแบบนี้ครับเดี๋ยวแจ็คบีบให้ดูนะเนี่ยครับ ไข่แดงด้านในเนี่ยจะเป็น